อีกอย่างหนึ่งที่หมิว recommend ก็คือฟินมาก รู้สึกเหมือนได้มือใหม่ จับเส้นออฟฟิศซินโดรมได้ดีมากๆ สวัสดีค่ะ หมิวพลอยชนกสีแก้ว มิสแกรนด์ สมุทรสาคร วันนี้นะคะหมิวก็มาที่ The ZinS แล้วก็คนที่อยู่ข้างๆหมิวนะคะ ก็คือผู้บริหารสุดสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องหมิว
พี่โดนัทนะคะ
ค่ะ
สวยเลยอ่ะเขาจะขโมยมงเราไหมเนี่ย
โอ้ไม่ไม่ น้องหมิวสวยสุดอยู่แล้วค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
โอเควันนี้นะคะพี่โดนัทให้หนูมาทำอะไรที่นี่คะ
ก็ตอนนี้ก็คือที่ plan ไว้นะคะสำหรับ 1 วันวันนี้ดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะก็จะเป็นทรีทเมนต์ทั้งหมดในการทำดูแลในเรื่องของผิวจะเป็นสปาระเบิดขี้ไคลนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของสปาโคลนดำนะคะแล้วก็เห็นน้องหมิวแบบออกงานเยอะบ่อยมากช่วงนี้นะคะพี่โดก็คิดว่าเฮ้ยน่าจะปวดเมื่อยหรือเปล่าแล้วก็ใช้โทรศัพท์เยอะก็เลยจะมีในส่วนของนวดอโรมาเพื่อผ่อนคลายแล้วก็จะเป็นนวดออฟฟิศซินโดรมด้วยค่ะ
โอ้ย ค่ะ อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะก็อย่างที่บอกนะคะที่หมิวมาที่นี่ก็คือว่าพี่โดนัทเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้กับมิสแกรนด์สมุทรสาคร
ค่ะ ยินดีค่ะ เย้
2023 ก็สาวๆ คนไหนนะคะ ที่เข้าประกวดปีนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆ แต่พี่หมิวโชคดีกว่านะ เพราะว่าได้ทำก่อน
ยินดีเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวตามน้องหมิวขึ้นไปเลยนะคะ ว่าวันนี้จะทำทรีทเมนต์อะไรบ้าง ขึ้นไปกันเลยค่ะ
Let's go! แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะที่หมิวได้ทำวันนี้ก็คือเป็นการนวดแบบออฟฟิศซินโดรมนะคะหมิวก็เหมือนสาวๆหลายๆคนในยุคปัจจุบันเนาะว่าต้องทำงานออฟฟิศต้องขับรถเองต้องไปไหนเอง ทุกอย่างคือเราต้องพึ่งตัวเองเพราะเราเป็น working woman ดังนั้นการที่นวดออฟฟิศซินโดรมที่เนี่ยจะเป็นการนวดแก้ เพราะว่าเวลาเราขับรถนานๆอย่างนี้ใช่ไหมตรงเนี้ยจะติดเจ็บแบบโอ้โห ทำอย่างเงี้ยไม่ไหว ดังนั้นการที่มานวดออฟฟิศซินโดรมมันจะทำให้ผ่อนคลายทั้งหลัง แล้วก็ถ้าเกิดใครติดหลังปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ปวดไมเกรน ดังนั้นมานวดออฟฟิศซินโดรมตรงนี้ แล้วก็คุณจะได้ผ่อนคลายไม่ปวดหัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หมิว recommend ก็คือฟินมาก ยุคสมัยเนี้ยทุกคนใช้โซเชียลมีเดียกันเยอะมาก ในการจับโทรศัพท์นู่นนี่นั่น เมื่อกี้พี่เขาจับจุดให้ทีแบบจึกเลยรู้สึกผ่อนคลาย นิ้วไม่เกร็งรู้สึกเหมือนได้มือใหม่ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ที่นี่เขาจับเส้นออฟฟิศซินโดรมได้ดีมากๆ ค่ะสำหรับสาวๆนะคะที่สนใจจะมาทำทรีทเมนต์แบบหมิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทรีทเมนต์อโรมาหรือว่านวดออฟฟิศซินโดรมหรือว่าระเบิดขี้ไคลหรือว่าแม้กระทั่งสปาโคลนนะคะหมิวแนะนำนะคะที่ The ZinS ได้เลยค่ะ ส่วนที่หมิวอยู่ที่นี่นะคะก็คือ The ZinS รามคำแหง 174 ค่ะ และอีกหนึ่งสาขานะคะก็คือที่ Mac Value นวมินทร์ค่ะ